สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมมีข่าวมาอัปเดตเกี่ยวกับวันเปิดภาคเรียนนะฮะ กระทรวงศึกษาธิการเสนอครม.พิจารณาเลื่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งจากวันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็น หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสาม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ covid-19 จากเดิมมีกำหนดเปิดเทอมในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วง กระทรวงศึกษาธิการจึงเสนอให้เลื่อนการเปิดเทอมออกไปอีก นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เสนอครม.ในที่ประชุม ณ ตึกสันติไมตรี เรื่องพิจารณาเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม ไปเป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสาม แทน ซึ่งจากเดิมที่จะต้องเปิดเทอมในช่วงเดือนพฤษภาคม โดยในเดือนพฤษภาคมจะเป็นการเปิดรับสมัครสอบนักเรียนชั้น ปหนึ่ง มหนึ่ง และ มสี่ ทั่วประเทศ เดือนมิถุนายนดำเนินการเรื่องจัดสถานที่สอบ และเดือนกรกฎาคม จะทำการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม โดยอาจจะไม่มีปิดเทอมช่วงเดือนตุลาคม เพื่อไม่ให้กระทบเวลาเรียนจากการเปิดเทอมล่าช้า หากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น ก็จะมีการปรับเปลี่ยนการเรียนเป็นแบบออนไลน์ โดยปรับให้สอดคล้องกับการเรียนของแต่ละหลักสูตร ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะต้องรอเข้าครม.ที่ประชุมต่อไปนะฮะ จากข่าวนี้ส่วนตัวคิดว่าการเลื่อนวันเปิดเทอมออกไป ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ปกครองที่เป็นห่วงลูกหลานจากการแพร่ระบาดของเชื้อ covid-19 นะฮะ แต่การเลื่อนวันเปิดเทอมออกไปก็จะเป็นงานหนักของคุณครูและนักเรียนที่จะต้องปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับการเลื่อนวันเปิดเทอมออกไป การแพร่ระบาดของเชื้อ covid-19 นี่ก็กระทบทุกภาคส่วนนะฮะ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ได้รับผลกระทบ สามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ